จ้า วันนี้จะมาแกงส้ม แกงส้มอะหยังอะ ปลาน้อย <laughs> ปลาน้อยใส่อันผักหน่อไม้ดอง แบบอีสานอีสานเด้อ อุปกรณ์ก็มีปลาน้อยหนึ่งถ้วย ตะไคร้ ใบมะกรูดจ้า แล้วก็ใบนางรัก ขาดไม่ได้เด้อเนี่ย ใบนางรัก พริก 25 เม็ด กระเทียม หอมแดง แล้วก็หน่อไม้ส้ม <laughs> อุปกรณ์ ผงใบบุญ ปลาร้าใส่นิดหน่อย เดี๋ยวชิมดูก่อนค่อยใส่น้ำปลาทีหลัง ของก็มีแค่นี้เลยจ้า อร่อยจ้า คอยดูเด้อ พริก กระเทียม หอมแดง สามอย่างโขลกใส่กัน อันนี้ไม่ต้องไอ้นั่น ไม่ต้องละเอียด พอ เปิดยัง ใส่เครื่องแกงเลยเด้อ เขาไม่ให้ใส่พริกเยอะนะ แกงหน่อไม้ดองมันจะเผ็ดร้อน กินไม่ได้ ใส่ปลาลงไป ใส่ปลาลงไป คนเด้อ แตะหน่อยเดียวมันจะคาว ใส่อะไรต่อ ใส่หน่อไม้เลยตอนนี้ ใส่หน่อไม้เปรี้ยวเลยเด้อ หน่อไม้ส้มเนี่ยใส่เลย ปลาสุกแล้ว หน่อไม้ส้ม หน่อไม้ส้ม หรือหน่อไม้เปรี้ยว หรือหน่อไม้ดอง เลือกเอา น้ำปลาร้า น้ำปลาร้านี่เอาแต่น้ำมัน ใส่เยอะเหมือนกัน จะพอ ขาดไม่ได้เด้อ อร่อยมาก ตวงประมาณช้อนโต๊ะ แต่ว่า ตวงขาดได้ นี่ต้องอร่อยนะ ห้ามคนนะ คนอีสาน คนอีสาน นี่ ใบมะกรูดเด้อ ใบมะกรูด ใส่ไป ใส่ใบมะกรูดเด้อ พริกแกงอย่าลืมใบมะกรูด ถ้าลืมใบมะกรูด บ่ได้แกงเลย แซ่บหลาย แซ่บหลายเด้อ เนี่ยเด้อ อีตู่ อีตู่ อีตู่เนี่ย อีตู่ใส่ อีตู่ หรือว่าดังรัก หรือว่าคนเหนือเรียกก้อมก้อ ก้อมก้อ พอนะ ถ้าไม่ใส่ก้อมก้อก็เหมือนไม่ได้แกงเด้อ แกงลาวนะเนี่ย ง่ายๆ ถ้าได้ปลามามีหน่อไม้ดองก็แกงกินได้เลย เสร็จแล้วจ้า